สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
ครับผมหนองวิชิตชัยพร้อมกับน้องไดมอนด์คอมพิวครับ คลิปนี้นะครับสิพาพี่น้องมา ฟัง นะครับเสียงแคนของลูกไส้สิเป่าแคนให้พี่น้องฟังนะครับที่อยู่ในช่อง YouTube ของหนองวิชิตชัยนะครับนี่คือน้องไดมอนด์ นะครับผม ตอนนี้อายุกี่ปีแล้ว
อายุ 15 ใกล้จะ 16 แล้วครับ
อายุ15ปีวันที่18ธันวาคมนะครับ16ปี นะครับสิให้น้องเป่าแคนให้พี่น้องฟังเด้อพี่น้องเด้อนะครับคลิปนี้เอาแบบม่วนๆเพลงใด
ไล่ลมพัดพร้าวครับ
ไล่ยังก็
ลมพัดพร้าว
ลมพัดพร้าว เป็นไล่แค้นที่โรงเรียนเพิ่นสอนนะครับอาจจะเป่าบ่ได้ในเก่งเด้อพี่น้อง บอกไปก่อนออกตัวไปก่อนนะครับเพราะ
ฮัดครับฮัดครับ
น้องกำลังหัดอยู่นะครับหัดเรียนเป่าแคนแล้วก็ สีซ้อ นะครับพร้อมกับเล่นพิณแม่นบ่ กำลังหัดอยู่นะครับเอาพี่น้องไปฟังกันเลยครับผม อันนี้เป็นไล่ เอียง
ลมพัดพร้าวก็ที่
ไล่ลมพัดพร้าวมีไล่อื่นอีกบ่
สมๆจักหน่อย
มีไล่อื่นอีกบ่ที่เป่าได้
ก็จำได้แค่ <laughs> เอาแค่ไล่นี่แหละมันโดนแล้ว
ไปเอาซ้อด้วยวันนี้ไป
อู้
ซ้อมาด้วยไป
ซ้อมันยืนเล่นไม่ได้
เออก็นั่งเล่นสิ นี่สีซ้อให้ฟังน้ำนะครับพี่น้อง นั่งมองกันนะเอาคุณแม่เห็นไปนั่งกินดีๆเป็นยัง
แล้วแม่ก็ไปแล้วลูก
แซ่บบ่
ไป
แซ่บจ้า
อันนี้คือหมุนหาเสียงมันบ่
เอาขี้มันสูงๆ มาพร้อมไหม
ครับผม5 4 3ไปเลยครับผม แจ๋ว ครับพี่น้องครับเป็นยังไงนะครับ เห็นน้อง ไดมอนด์ได้เป่าแคน แล้วก็ได้ สีซ้อให้ฟัง นะครับผม อายุ 15 ปี นะครับ 16 ปีวันที่ 18 ธันวาคมสิฮอดนี่ครับพี่น้อง นะครับน้องก็ยัง หัดอยู่บ่ทันได้เก่งปานใดนะครับว่าจะเป็นเป่าแคนสีซ้อ เล่นพิณแล้วก็เป่าโหวด
แต่ว่าโหวดนี่เป็น
นะครับเดี๋ยวจักหน่อย
โหวดเซียนแล้วโหวดเซียนแล้ว
นะครับเพราะว่าโหวดนี่เอาไปเก็บไว้แล้วแม่นบ่เอาพ่อไปเอาโหวดมาให้ไดมอนด์เป่าจักรอบนึงเนี่ยเดี๋ยวฟังโหวดนะครับพี่น้อง
ที่ว่างอยู่หม่องข้างเทิงเด้อพ่อ อย่าไปเอาตัวอื่นมาเด้อ
เอาอันตัวว่างอยู่ทางเทิงมา
อยู่เทิงกองโหวดละ
เอา รอครับพี่น้อง กินเนื้อรอย่างเนื้อครับ สิเป่าโหวดกินมันได้ รออีพ่อมาก่อน ย่างเนื้อกินครับพี่น้อง ใส่ผักน้ำก่อน โหวดมาแล้ว
เลียวมากไม่มีบทใดๆเลย
อยู่มันๆเลย
อาจจะเป็นโหวดครับคือเล่นตอนนี้น้องเล่นได้เบิดแล้วนะครับ พิณแคนซ้อแล้วก็โหวดคือดนตรีอีสานโปงลางเล่นได้ไป
โปงลางก็เล่นได้แต่ไม่มีหรอก
อ๋อโปงลางก็เล่นได้แล้วแต่ว่าอยู่นี่
เล่นได้อยู่นิดนึง
บ่มีโปงลางให้เล่นนะครับอันนี้คือซื้อเป็นสองส่วนตัวไว้แล้ว อ่ะ เป่าโหวดให้พี่น้องฟังฟังครับพี่น้องครับ อ้าวสวดๆครับพี่น้อง เป่าโหวดสีซ้อ เป่าแคนซ้อกับสีแล้วเนาะ
สีแล้ว
ครับก็ร้องเพลงได้อยู่เด้ สิร้องให้บ่
<laughs> ลองไปแล้ว
<laughs> เดี๋ยวร้องเพลงเอาเป็นคลิปหน้า
ร้องไปแล้วในรถ
นะครับจังใดก็ฝากติดตาม ไดมอนด์ไว้นำแน่นะครับโรงเรียนมหาไทยแม่นบ่ โรงเรียนมหาไทยขอนแก่นนะครับชื่อวงหยังวงโรงเรียน
วงโปงลางเพชรมหาไถ่ครับ
อยู่วงโปงลางเพชรมหาไทย อยู่น้ำพรรถแห่ศิลปินอีสานแต่บ่ค่อยไปหรอกครับเพราะว่างานบ่มีแล้วก็มันติดโควิด แต่ช่วงว่างหันเพิ่นไปประกวดอยู่เด้ ตอนโควิดบ่ทันได้มาเพิ่นไปเดินสายประกวดบ่ค่อยได้ไปรถแห่นำพ่อปานใด เอาจังได๋ก็ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับน้องไดมอนด์นะครับพงษ์พิญโยวงเพชรมหาไทยปะทะศิลปินอีสาน นะครับผม เอามีช่อง YouTube ของเจ้าของบ่
บ่มีครับ
สมัครไว้
สมัครไว้
ครับสมัครไว้ไหมเด้อเป็นไดมอนด์พงษ์พิญโยก็ได้ ไดมอนด์ Channel จริงๆก็ได้ ครับพี่น้องครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับเบิ่งแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้นำเด้อในช่อง YouTube ของโหน่ง วิชิตชัย Channel ครับมื้อนี้ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีนอนหลับฝันดีครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ